มาเอาเครื่องปรุงแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับผม นี่คือออร์แกนิกครับ
โอ้สดๆจากต้นเลยครับ
ปลอดสารครับ ไม่ใช่ปลอดสารเคมีปลอดสารอาหาร
ปลอดสารอาหารในลูกมันลูกมะกรูดอยู่ไหนเนี่ย
มันยังไม่ใช่หน้าครับ
<laughs>
แต่คุณมั่นใจว่า ไม่มีต้นไหน เท่าที่ผมเห็นนะในสระแก้วไม่มีต้นใหญ่กว่านี้ ถ้าใครมีต้นมะกรูดที่ใหญ่กว่านี้ แจ้งเข้ามาทางคุณเด่นศิลป์ได้เลยนะครับเดี๋ยวมารับอาหารฟรีครับ
Wow.
ครับไปดูกันครับ
ครับต้นผู้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ตลาดลูกก็ผมไม่รู้ราคานะฮะ5 บาท7 บาท10 บาท แต่ที่เนี้ยฟรีครับ ได้เลยครับ
โอ้มะนาวดกมากมีลูกเดียวทั้งต้น
อ๋อมันไม่ใช่หน้าครับ
เอา
ไม่ใช่หน้า นี่คือพริกจินดานะครับ
เครื่องปรุง
ใครก็อาจจะคิดว่า เป็นพริกธรรมดาทั่วไปที่ไหนก็มี แต่เผอิญเนี่ย ผมเอาพันธุ์มาจากศรีสะเกษครับ ม
Wow.
ันไม่ใหญ่เท่าตลาดนะครับ แต่ความเผ็ดร้อนนะให้คุณเด่นศิลป์เขาลองดูนะฮะ
ครับ
ซึ่ง
พริกอันไหนมันจะหวานเนี่ย
มันเผ็ดแล้วมันหอมหอม
ครับครับ
ไม่มีสารเคมีครับ
จัดไปจัดไป
วัตถุดิบต่อไปครับ คุณจะเอาอะไรอีก
ไปดูกันครับ
ถือว่าพริกเมื่อกี้นะครับ มันสุดยอดแล้ว แต่สุดยอดกว่านั้นนะ ถ้าคนอย่างเรา รุ่นผมรุ่นคุณเด่นศิลป์เนี่ยจะรู้ว่านี่คือลูกโดด มันเป็นพริกหอมครับ ซึ่ง ราคาแพงกว่านั้นเยอะแล้ว มันโดดจริงๆครับไหนโดดให้ดูดิ
โอ้เอา
เดี๋ยวฟาด
เสน่ห์ของอาหารที่จะกินให้ถึงจริงๆอะ คุณอย่าใช้แก๊สอย่าใช้ไฟฟ้าครับ
ไม่ต้องใช้อะไรเลย
นี่มันเตาธรรมชาตินะ
ใส่ปาก
ไม่ใช่ สองอย่างครับ มีถ่านกับฟืน ฟืนนี่ไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ซื้อ ถ่านมี อันนี้เอาฟืนแล้วเอาถ่านก่อนวะ
อ่ะ เอาใส่พร้อมกันไปเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวขลำ
<laughs>
ก่อไฟนะครับ
สร้างภาพสุดๆไอ้คนก่ออยู่นี่
ขั้นแรกครับ จริงๆแล้วแฟนผมเขาก่อครับ อันนี้ผม มาต่อยอดเฉยๆแต่ที่กำลังจะสื่อหมายว่า
ครัวบ้านนอกครับครัวบ้านนอก
ครับความมันนอกทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดครับ เล็กๆลงไปก่อนนะครับก้านฟืนเล็กๆ พอได้ระดับปุ๊บ ค่อยเติมถ่าน หรือไม่ต้องเติมที่นี่ไม่เอาแก๊สครับ จริงๆไม่ใช่อะไรครับ ไม่มีตังเติม
เออดีครับดี
เกีย
อันนี้น่าจะเป็นเมนูชาบูอีสานนะ
ครับ
นี่ก็น้ำซุปกระดูกหมา
กระดูกหมู
กระดูกหมู
เหี้ยหมาไม่มีใครแค่แดกแล้ว เป็นอย่างนี้ครับ เท่าที่เห็นมา
สรุปแล้วทั้งคลิป
อันนี้
ได้แค่นี้
ขอบคุณคุณเด่นศิลป์มากผมอยากจะบอกคุณเด่นศิลป์ว่า ไอเวน
ชาบูอีสาน
หมูอีสานอะไรนะฮะ
โอ้ครับครับครับ